ตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แตน อัตราค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ เดือนละ 9,000 ได้ละเบี้ยเลี้ยงต่างหากก็หมื่นกว่าบาทประมาณ 12,000 คราวนี้ให้เต็มๆเลย 15,000 นะ สวัสดิการพร้อม นะหุ้นส่วนคิดว่า ปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมาก ลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์ คนที่เป็นทหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไง นะฮะไอ้พวกต่อต้าน ก็จะอ้าปากค้าง เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นทางการเมืองแหละซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหว นะครับของพรรคการเมืองเจ้าเดิมต่อต้านการรัฐประหาร นะฮะต่อต้านการเกณฑ์ทหารไปเคลื่อนไหวในขณะที่มีการเกณฑ์ทหารไปรณรงค์นะครับ ให้ มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารไปอยู่ในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นี่จึงเป็นสิ่งเดียวที่ผมยืนยันว่าพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นๆแน่นอน แล้วถ้าพี่น้องถามบอกอ้าวถ้าอาจารย์ทำกันอย่างนี้ปุ๊บแล้ววันนึงเขามายึดอำนาจทำผมรับประกันครับตอนผมตั้งพรรคอนาคตใหม่มาก็คุยกับพี่น้องที่มาเป็นสสกันแล้ววันนี้หลายคนก็ไปอยู่ก้าวไกล ถ้ามันมีรัฐประหารเกิดขึ้นข้างหน้าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันฟุกเกิดมีกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะพี่น้องจะเห็นผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลไปยืนต่อต้านรัฐประหาร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอย่าไม่เป็นไรครับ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 อย่าไปทำอะไรเขาครับ พี่น้องครับอย่าทำอะไรเขาครับให้เขาตะโกนไปครับอย่าไปทำอะไรเขาครับ ไม่เป็นไรครับ
สิ่งที่เราเห็นนะก็มีพรรคการเมืองอยู่พรรคเดียวฮะก้าวไกลก็มา ต่อต้านเรียกร้องนะ ที่จะให้มีการยกเลิก การเกณฑ์ทหาร อาจารย์เฉลิมชัย ก็บอกว่า เขาเองก็ส่งลูกให้ไปเป็นทหารเพราะต้องการให้ลูกมีระเบียบวินัย นะโดยส่วนใหญ่ คนก็ไปสมัครทหาร นะมากกว่าการเข้าสู่กระบวนการเกณฑ์ทหาร แต่วิธีการแก้เรื่องของเกณฑ์ทหารเรื่องการสมัครใจง่ายมาก ง่ายนิดเดียว คนจะแห่เข้าเป็นทหาร เต็มไปหมดเลยถ้าเข้าใจเชิงงานสังเคราะห์ นิดเดียวอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเรื่องผลตอบแทนนะ ไม่เห็นยากเลย นะจะมาเถียงกันทำไมเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารตั้งผลตอบแทนเลย นะฮะ ว่าใครเป็นทหารเกณฑ์หรือใครเป็นทหารเหมือนพลตำรวจ เริ่มต้นสตาร์ทการเป็นทหารเนี่ย ได้รับอัตราเงินเดือนทันที 15,000 บาทสำหรับพลทหาร ไม่รวมดอกเบี้ยขอไปฮะไม่รวมเบี้ยเลี้ยง นะฮะคุณส่วนลองคิดดูฮะ ถ้า รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บอกว่าโอเคตกลงเลิกเกณฑ์ทหารและ ให้ผลตอบแทนกับทหารทั้งสิ้น จำนวน 15,000 บาทให้เกณฑ์ทหารต่อไปก็ได้ บอกต่อไป นะครับให้เงิน กับ ทหาร ที่เริ่มต้นเข้าประจำการตั้งแต่ พลทหาร เริ่มต้นสตาร์ทอัตราเงินเดือน 15,000 บาท หุ้นส่วนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แตน อัตราค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ เดือนละ 9,000 ได้ละเบี้ยเลี้ยงต่างหากก็หมื่นกว่าบาทประมาณ 12,000 คราวนี้ให้เต็มๆเลย 15,000 นะ สวัสดิการพร้อม นะหุ้นส่วนคิดว่า ปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมาก ลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์ คนที่เป็นทหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไง นะฮะไอ้พวกต่อต้าน ก็จะอ้าปากค้าง เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตใน หัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน